สำหรับวันนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ได้สมาทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้ว ตอนนี้ไปก็ขอท่านหลาย พยายามศึกษาเรื่องการสิ้นความทุกข์ เพราะว่าเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา หรือว่าเราปฏิบัติธรรมในพระศาสนา นี่เราต้องการที่สุดของความทุกข์หรือความดับไม่มีเชื้อ เชื้อที่มีความสำคัญที่สุด ก็คือหนึ่งอำนาจความรักในระหว่างเพศหรือรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันเป็นการดึงอารมณ์ให้จมอยู่ ในความหลง สองมีความโลภ อยากจะร่ำรวยเกินคนดีโดยไม่ได้คิดถึงความเป็นจริงว่าเราจะตาย สามมีความโกรธความพยาบาทจองร้ายจองผลาญคิดว่าจะร้ายกับคนอื่น สี่มีความหลง ไม่ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง เหตุทั้งสี่ประการนี้ถ้าตามพระบาลีท่านเรียกว่าสาม หมายความว่าความรักกับความโลภท่านรวมเข้าเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกัน ความโกรธกับความพยาบาทเป็นอันเดียวกัน และก็ความหลง นี่การปฏิบัติความดีในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ตัดความชั่วของอารมณ์ทั้งสามประการ ถ้าหากว่าเราตัดความชั่วของอารมณ์ทั้งสามประการนี้ได้ได้แก่ความโลภความโกรธความหลง อย่าลืมว่าความโลภก็แยกเป็นความรักด้วย ความโกรธรวมทั้งการพยาบาทจองล้างจองผลาญด้วยแล้วก็ความหลง เมื่อเราสามารถขุดรากขุดเหง้าความชั่วทั้งสามประการนี้ได้แล้ว ความชั่วอื่นใดในจิตมันก็ไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเหตุสามประการนี้เป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด อารมณ์ชั่วทุกอย่าง ที่เราจะนับเราจะแยกไปก็เป็นหมื่นเป็นแสนอย่าง ตามอารมณ์ของจิต แต่ว่าความชั่วแต่ละอย่างละอย่างเมื่อประมวลแล้วก็จะตกอยู่ในเขตสามประการ ฉะนั้นในอันดับแรก ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้ถอนรากเหง้าของความชั่ว จุดที่เราจะถอนทั้งหมดก็ต้องเริ่มต้นด้วยมรณานุสติกรรมฐานเสียก่อน เมื่อว่าสกายทิฏฐิ การเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ตัวนี้ถ้าจะพูดไปสำหรับคนที่มีอารมณ์เบา ก็จะพิจารณาเห็นยาก แล้วก็พูดกันแบบภาษาไทยง่ายๆว่าร่างกายนี้มันตายแน่ ความจริงเรามีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าร่างกายนี้มันจะทรงอยู่ เรามีการถือเรามีการรักร่างกายอย่างยิ่ง บางทีจะมีคนมาปรามาสร่างกายของเราว่าร่างกายของเราไม่ดี ผมไม่สวยผมยุ่งผมเหลืองหน้าตาไม่สวยดำไปบ้างขาวไปบ้างด่างไปบ้าง ลักษณะร่างกายเราไม่สมสัดไม่สมส่วนที่เราก็โกรธ ทำไมเราจึงโกรธก็เพราะเราถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเรา ในเมื่อเขามาติดเขานิดหนึ่งเราก็โกรธ แต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายนี้มันเป็นเราจริงหรือเป็นของเราจริงหรือเปล่า เราใช้ปัญญาสักนิดหนึ่ง ที่ว่าเราจะใช้สัญญาอย่างเดียว แต่ความจริงคนที่ใช้สัญญานี้ก็ยังดี สัญญาแปลว่าความจำ จำไว้แต่เพียงว่าที่พระพุทธเจ้าทรงว่าอย่างนี้ พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง คนและสัตว์ทั้งหมดที่เกิดมาแล้วตายเหมือนกันทั้งหมด นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนี้ คนที่มีสัญญาคือความจำ เขาก็จำได้ สัญญานี้ก็ได้กับตัวสติสัมปชัญญะ เป็นตัวนึกไว้แล้วก็รู้ตัวอยู่เสมอว่าเราจำได้ถูกต้องไหม สิ่งอย่างนี้มีอะไรบ้างนึกมาไว้แล้วเราสัมปชัญญะเข้าไปรู้ตัว คนที่มีสัญญาจริงๆก็จัดว่าเป็นคนดีได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญญา คนที่มีสัญญาเป็นนักลอกแบบ เห็นเขารักษาศีลบริสุทธิ์เขาว่าดี เราก็รักษาศีลบริสุทธิ์ ถ้ามีจิตเมตตาปราณีเขาเลยก็ว่าดี เห็นว่าคนที่มีความเมตตาปราณีเป็นที่รักของคนทั่วไป เราก็มีความเมตตาปราณีบ้าง ทั้งทั้งที่ไม่รู้คุณค่าว่าข้อแท้จริงจริงๆอานิสงส์ของศีลนี่ดีอย่างไรเราไม่รู้ไม่มีปัญญาไปเพื่อวินิจฉัย จึงได้จำว่าพระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าสีเลนะสุคติงยันติ คนปฏิบัติศีลบริสุทธิ์ย่อมมีความสุขกายใจในชาติปัจจุบัน ถ้าตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาได้ สีเลนะโภคสมทา คนที่มีศีลอยู่ในชาตินี้ทรัพย์ก็มีความปกติมีเยือกเย็นบริบูรณ์บริสุทธิ์ เพราะว่าไม่ใช้ในเขตที่รุ่มร่ามเกินวิสัย รู้จักการใช้การจ่ายการใช้สอย ทรัพย์สินใช้ไปในส่วนที่มันเป็นประโยชน์ไม่รุ่มร่ามเกินไป สีเลนะนิพพุติงยันติพระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าศีลย่อมเป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่าย นี่เป็นอันว่าคนที่มีสัญญาเขาก็จำพระพุทธเจ้าบอกว่าศีลไม่เท่าไรเพราะว่าต้องปฏิบัติศีลห้าเป็นศีลปกติ ถ้าถ้ามีศีลแปดจัดก็เป็นศีลพรหมจรรย์เป็นศีลเลิศกว่าศีลห้าประการ ก็จำ จำได้ด้วยว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง ศีลแปดมีอะไรบ้าง ท่านกล่าวถึงอานิสงส์ของศีลว่าเป็นเหตุความสุขก็จำได้ และก็ปฏิบัติตาม ถ้าจะกล่าวกันไปเรียกปฏิบัติแบบโง่ๆก็ได้ แต่โง่ที่เดินตรงไปสู่ความดี นี่เป็นเรื่องของคนที่มีสัญญาก็ใช้ได้ คนที่มีสัญญาประเภทนี้ก็ถือว่าเจริญในด้านสมถกรรมฐาน นี่กล่าวไปถึงทานพระพุทธเจ้ากล่าวว่าทานเป็นปัจจัยตัดความโลภ ความโลภประเภทไหนที่เป็นชั่ว เพราะความโลภที่อยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม โดยที่เจ้าของเขาไม่ให้ แล้วความโลภเกินไปที่เกินฐานะที่มัวเมาเกินไปคิดว่าเราจะไม่ตายจากทรัพย์จากสิน ก็ทรัพย์สินเกินพอดีจะเป็นความโลภที่มีแต่การตำหนิก็เป็นส่วนเสียอยู่มาก เพราะไม่ได้มาคำมันมาคำนึงถึงตัว ในความโลภจะเป็นลักษณะไหนก็ตามก็จัดว่าเป็นจิตทำเป็นถ่วงจิตให้หนัก พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปุตังชีเวห่วงลูกผูกคอ ทนังปาเทห่วงทรัพย์สินผูกข้อเท้า คนที่มีความโลภคนที่มีความเหนียวในทรัพย์สินลืมตัวคิดว่ามันจะเราจะตาย ทรัพย์สินกับเราไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอดสมัยไปไหนไม่ได้ ห่วงทรัพย์ห่วงสินห่วงโน่นห่วงนี่ที่มันมีอยู่ คิดเกรงว่ามันจะจากเราไป ทีนี้สำหรับองค์สมเด็จพระจอมไตรก็สอนว่าวิธีการที่เปลื้องอารมณ์ให้เบาให้มีความสุขจากความโลภก็โดยอาศัยการให้ทาน การให้ทานตัวนี้ต้องให้ทานในการหวัง ที่จะไม่หวังผลตอบแทน เป็นจาคะตัวสละเพื่อบำรุงความสุขสงเคราะห์บุคคลอื่นให้มีความสุข เมื่อเราสงเคราะห์เขาแล้วเราก็ไม่ปรารถนาว่าคนนี้จะต้องมาเกื้อกูลเราต้องตอบสนองคุณเรา เราถือว่าเราทำตามหน้าที่ของคนดี ให้ตามที่พระพุทธเจ้าว่า อย่างนี้ก็จะเป็นการดี การปรารภความโลภว่าเป็นของชั่ว เราปรารถนาในการให้ทานตามคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แบบสัญญาคือแบบโง่ๆก็ชื่อว่าเป็นปัจจัยของความสุขเพราะการให้เป็นเป็นปัจจัยให้คนที่ได้รับการให้เป็นผู้รักเรา เว้นไว้แต่คนที่อกตัญญูไม่รู้คุณคนซึ่งก็มีจำนวนไม่มากนัก คนประเภทนี้ให้เท่าไรก็จำไม่ได้ ให้เท่าไรก็ไม่รู้คุณคน แต่ว่ามีจำนวนน้อย ตอนนี้เราให้ไปคนดีมากเขาก็รักเรามาก เมื่อเรามีคนรักมากเราก็มีความสุข พระพุทธเจ้าทรงว่าอย่างนี้เราก็ลองปฏิบัติลองทำตาม นี่ลักษณะการให้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รัก จะว่าแต่คนสัตว์ที่ไรฉานก็จะมีการรู้สึกกตัญญูรู้คุณ เราให้บ่อยๆมันก็รักเราเหมือนกัน นี่ก็เป็นปัจจัยของความสุขส่วนหนึ่งด้วยอำนาจของสัญญา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าความโกรธความพยาบาทต้องกำจัดด้วยอำนาจของศีล นี่ความจริงศีลนี่มาจากไหนเราไม่รู้ก็ตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักไม่ขโมยของใครไม่ ไม่ยื้อแย่งความรักไม่พูดโกหกมดเท็จไม่ดื่มสุราเมรัย อารมณ์ใจก็มีความสุข อย่างนี้เขาเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน การมุ่งในจิตให้ทานในวาจาทานุสติกรรมฐาน ข้อต่อไปองค์สมเด็จพระพุทธมารกล่าวว่าจะตัดโมหะคือความหลงเสีย ตรงไหนมันหลงแล้วก็ไม่รู้ ท่านบอกว่าจงอย่ายึดถือทรัพย์สินในโลกนี้ และจงถืออย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเรา พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงจงจำไว้เสมอว่าเราตายแน่ เราก็จำได้ เมื่อเราจะตายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าถ้าเราสร้างความดีมีอารมณ์ผ่องใสด้วยอำนาจทานด้วยอำนาจศีลด้วยอำนาจการเจริญภาวนา อย่างนี้เป็นปัจจัยให้เราเกิดในดินแดนของความสุขเราจำได้ จำได้แบบโง่บอกท่านบอกให้ทานแล้วก็ให้ทาน ทานังสกโสทานังท่านบอกทานเป็นบันไดเกิดบนสวรรค์ออกสวรรค์ก็สวรรค์ด้วยกัน ถ้าเราก็พยายามให้ทานเพื่อไปสวรรค์ ที่การรักษาศีลเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ก็ได้เป็นปัจจัยเกิดในพรหมโลกก็ได้เราก็รักษาศีล นี่การภาวนาก็คิดว่าเออร่างกายของเรามันตายแน่นะ เมื่อเมื่อตายแล้วคนอื่นเขาตายให้เราดูมีอะไรบ้างเป็นที่จะนำไปได้มีไหม เมื่อพิจารณากันจริงๆแล้วเห็นว่ามันไม่มี นี่พิจารณาแบบนี้เป็นแบบสัญญาก็ปัญญานิดหน่อย ถ้าเราจำได้อย่างนี้เราตัดอารมณ์ชั่วของจิตทุกอย่าง อารมณ์ชั่วในการโลภอารมณ์ชั่วในความโกรธความสมบัติการอิจฉาริษยาชาวบ้านการเสียดสีชาวบ้าน การปรามาสชาวบ้านมันอยู่ในอารมณ์ความความโกรธทั้งนั้น เราตัดไปเสียหมดเหลือแต่อารมณ์ดี ดีอยู่ในขอบเขตของศีล เราเราก็มานั่งนึกถึงความตายเป็นสำคัญแล้วก่อนจะตายเราเลือกตายเอาที่ดี เราให้ทานแล้วเราเกิดบนสวรรค์เราเกิดเป็นมนุษย์เป็นโลกเราก็เป็นคนรวย แล้วรักษาศีลแล้วก็เป็นคนพอเกิดบนสวรรค์แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์โลกแล้วก็เป็นคนสวยเป็นคนรวย ปราศจากโรคภัยเจ็บอย่างนี้ใช้ได้ นี่เป็นตัวสัญญา ถ้าเป็นตัวปัญญา ด้านสูงสุด เราก็มานั่งคิดอยู่จุดเดียว ว่าอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เราไม่มีอำนาจที่จะบังคับร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ แล้วก็ร่างกายมันจะเสื่อมร่างกายมันจะโทรมร่างกายมันจะป่วยร่างกายมันจะพังเราห้ามไม่ได้ ร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ ร่างกายเป็นจุดรวมของความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะร่างกายมันเสื่อมแต่ความจริงร่างกายมันไม่ทุกข์เรามันเสื่อมทุกข์เอง ทุกข์เพราะอะไรเพราะเราไม่ไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาที่เราใช้ธรรมดาเป็นปัญญาแล้ว สัญญาจำมาได้ว่าร่างกายเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง จำมา ที่ใช้ปัญญามาพิจารณาร่างกายว่าโอ๋หนอร่างกายนี้ มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีการทุกข์ทุรนทุรายประกอบด้วยความลำบากในกิจการงานในความหนาวความร้อนความหิวความกระหาย การปวดอุจจาระปัสสาวะการป่วยไข้ไม่สบายการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ถูกใจและมีความตายเป็นที่สุด เป็นอันว่าร่างกายไม่เป็นเรื่อง ถ้าเกิดเพียงใดมีร่างกายอย่างนี้เราก็มีแต่ความทุกข์ ถ้าว่าเอิญถ้าเราจะไม่มีร่างกายในการต่อไปมันจะดีไหม ไว้นั่งนึกว่าความหิวมีอะไรเป็นสำคัญก็มีร่างกายเป็นสำคัญ หนาวร้อนมีร่างกายเป็นสำคัญ ป่วยไข้ไม่สบายมีร่างกายเป็นสำคัญ ความแก่ความเฒ่ามีร่างกายเป็นสำคัญ ทุกขเวทนาสาหัสที่มาบีบคั้นกายก็เพราะมีร่างกายเป็นสำคัญ ความตายเข้ามาถึงก็มีร่างกายเป็นสำคัญ ถ้าเราไม่มีร่างกายที่อย่างเดียวสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะมีได้ยังไง แล้วปัจจัยของความโลภที่ความปัจจัยในโลก ที่เป็นทรัพย์สินบ้านเรือนโรงเงินทองทั้งหลายทั้งหมดคนที่เขาตายก่อนเรามีใครแบกไว้ได้บ้างไหม ก็ไปมาหาไม่ได้นี่เราจะมานั่งเมาร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร ก็วางภาระเสียสิ้นชื่อว่าความโลภจะไม่มีในจิตของเรา ความรักในระหว่างเพศเราก็จะไม่มีในจิตของเรา ก็อะไร รักไปทำเกลืออะไรต่างคนต่างก็โทรมต่างคนต่างก็ตายต่างคนต่างก็สกปรก ใจเราอยากได้ของสวยใจเราอยากได้ของสะอาดแต่เนื้อแท้จริงๆมันสกปรกโสมมทั้งหมด เป็นหลงไหลใฝ่ฝันทำไมแต่มันก็มีสภาพไม่ทรงตัว ความเสื่อมมันโทรมมันเกิดมีแต่ความทุกข์เป็นแต่ความลำบากในที่สุดมันก็พัง ทำไมจะไปนั่งโง่หลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายของเราและร่างกายของคนอื่น หันมาดูทรัพย์สินทั้งหลายในโลกที่เรามีอยู่เราตายแล้วมีประโยชน์อะไรบ้าง คนที่โกงชาวบ้านเขา ไม่มีความทรยศคิดคดทรยศไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์มีความปรารถนาอยากได้ปรารถนาในการเบียดเบียนตายแล้วอะไรไปได้บ้าง สิ่งที่จะนำไปได้นั่นก็คืออบายภูมิ นี่เวลานี้เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งที่เราต้องการคืออะไรนั่นคือความดับไม่มีเชื้อ ดับความโลภดับความโกรธดับความหลง ทรงอารมณ์ให้เป็นสุข ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงว่าคนและสัตว์ในโลกทั้งหมดไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรัก ไม่ต้องการให้ใครมาเสียดสีก็เหงน้ำใจซึ่งกันและกัน ไม่ต้องการให้ใครมันทำลายทรัพย์สินซึ่งกันและกัน ไม่ต้องการให้ใครมันทำร้ายร่างกายไม่ต้องการให้ใครมาเป็นประกาศตนเป็นศัตรู เรา ควรจะปฏิบัติยังไง เราก็ยอมรับนับถือกฎนั้นทรงจิตใจให้มีความสุขด้วยอำนาจของเมตตาบารมี เมตตาที่รักเพื่อน สงสารรักเพื่อน ตัดอารมณ์ความชั่วทั้งหมด ตัดอารมณ์ความโลภไม่มีขึ้นมาในจิต คิดว่าโลภไปมันก็แค่นั้นรวยมันก็แค่นั้นซึ่งมันไม่มีความหมาย ตายแล้วก็ยกเลิกกัน เป็นอันว่าคิดอย่างเดียวร่างกายมันเป็นของเลว โลกทั้งหมดเต็มไปด้วยความเลวก็เป็นดินแดนของความทุกข์ เราไม่ต้องการกลับไปอีก สิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน เพราะการที่จะไปพระนิพพานได้ต้องหันเข้าไปตัดความรัก ในการพิจารณาว่าเราจะต้องตายจากกัน หันเข้าไปตัดความโลภก็คิดว่าเมื่อเราตายแล้วแบกมันไปไม่ได้ หันเข้าไปตัดความโกรธความพยาบาทและคนที่เราโกรธและพยาบาทเราอยากจะฆ่าเขาเราไม่ต้องฆ่าเขาลำบากอยู่แล้วในที่สุดเขาก็ตาย ทำใจให้เป็นสุขแค่นี้พระบรรดาพุทธบริษัท อารมณ์ใจของท่านก็จะห่างจากความทุกข์อารมณ์ใจของท่านก็จะห่างจะห่างจากความชั่ว จิตใจก็จะไม่มัวหมองมีแต่อารมณ์ผ่องใสที่เวลาท่านจะตายก็มีนิพพานเป็นที่หวังได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยยิ่งกว่าจะไดินสัญญาณบอกเวลา ท่านถามว่าคนที่ไม่เคยติดทองพระนั้นมีไหมที่เนี่ย
โอ้หายากส่วนมากก็ปิดกันเป็นส่วนใหญ่นะ
ใช่ใช่ แต่ว่าเมตกาเศรษฐีเริ่มต้นจากทองไปวางไว้จะเป็นหลุมส้วม
อ๋อไม่
แผ่นเดียวนะ
ไม่ได้ปิดพระอะไรเลยเหรอ
ก็จนขนาดโอ้โหจนขนาดจันเลยแต่ยังไม่แก้ผ้าพันหัวเหี้ย
โอ้ โอ้มีเรื่องต่อ
แต่จนขนาดนั้นใจมีศรัทธาบ้านอยู่ข้างวัด จะหาเช้ากินค่ำเวลาจะไปทำบุญก็ไม่มี
ลา
นี่มันในเมื่อเขาสร้างวัดเสร็จเขาสร้างส้วมเสร็จเขาขุดหลุมแล้วใช่ไหม
ครับครับ
ขุดหลุมเหี้ย ก็ตั้งใจสองคนตายายกันคือเอาทองไปติดขุดหลุมส้วมเป็นการบูชาพระรัตนตรัย
ครับ โอ
แค่นั้นเองนะ
้ ครับครับ
ตายจากนั้นแล้วสองคนตายายก็ไปเกิดเป็นเทวดากับนางฟ้า
โอ้โห
ลงมาจากเทวดากับนางฟ้าก็มาเป็นมหาเศรษฐีนะบุญเท่านั้นน่ะนะ
โอ้โห
เอ๊ะต่อมานี่เมื่อเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะ
ครับครับ
ไปวันหนึ่งไปเฝ้าพระราชาไปเจอปุโรหิตเข้าก็คันกระแสกระแส
โลหิตนะ
เนี่ย ก็ถามว่าท่านอาจารย์เหตุการณ์ต่างๆจะพึงมีกับบ้านเมืองไหม ท่านปุโรหิตก็บอกไม่มีแต่เหตุมันจะมีพิเศษ นั่นคือนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปฝนจะแล้งไปสามปี
อืม โอ้โห
ชาวบ้านจะลำบากจะอดข้าวอดปลากันที่ท่านกลับมาบ้านก็สั่งซื้อข้าวเป็นการใหญ่
ครับ อืม
ไม่ใช่ใส่ฉางเดียวล่อหลายฉางเลยนะถ้าเป็นเงินยังมีใช่ไหม
เรียนเต็มที่
ฉางไม่พอใส่พร้อมพอไม่พอใส่กระบุง
โอ้โห
กระบุงไม่พอใส่ขยำกับดินเหนียวทาฝาฉาง
โอ้โห
เก็บขนาดหนัก
ครับ
ที่ฝนมันก็แรงจริงไอ้ปีแรกแล้วเนี่ยคนชาวบ้านยังไม่อดทีเดียวของเก่ามีใช่ไหม
อ่ายังพออาศัย
พอเริ่มปีที่สองเขาก็เริ่มไม่มีจะกินกัน แกก็เลยสงสารชาวบ้านแจกข้าวที่
อ๋อใจดีนะครับครับ
แจกข้าวไปปีที่สองก็ยังดีพอถึงปีที่สามแหงแก่แล้ว
อะไรแง่ครับพ่อ
ไม่มีจะกินเองเลยหมดแจกไปแจกมาหมด
โอ้โห
ไอ้ข้าทาสหญิงชายในบ้านก็ตั้งหลายร้อยคนนะเศรษฐีนี่นะ
ครับ
ในที่สุดก็ต้องปล่อยข้าทาสหญิงชายบอกใครอยากจะไปไหนก็ไปแต่พ้นจากความเป็นทาสมีสิ่งไม่ต้องใช้กัน
อ๋อ
หากินเองไม่เคยอยู่กับฉันพวกเธอก็ตาย
อืม
แต่ก็มีคนเดียวทาสขึ้นในบุญไม่ยอมไปผมขอเป็นทาสต่อไป
โอ้จงรักภักดี
แล้วต่อมาในขั้นสุดท้ายก็เหลือข้าวสารอยู่หม้อเดียว
โอ้โห
หุงข้าวสุดท้ายใช่ไหม
กราบกราบ
เออในตอนเช้าท่านก็ไปเฝ้าพระพุทธพระมหากษัตริย์กลับมาวันนั้นบังเอิญพระพุทธพระเจ้าพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติ
เออ
นั่งดูปั๊บลงเขายอดเขาคัตมาศ มีบ้านนี้มีข้าวอยู่หม้อกุชาหรือว่า จะสงเคราะห์ใช่ไหม
อ๋อจะสงเคราะห์
ท่านก็เหาะมาแล้วก็ลงมาเพื่อบิณฑบาต มายืนอยู่ท่านมหาเศรษฐีเห็นข้าวก็ถามเมียที่แรกกลับมาจากเข้ามหากษัตริย์ก็ถามเมียบอกว่าข้าวเรามีเท่าไหร่
อ๋อ
เมียเมียกับภรรยาสองคนตอบเหมือนกัน
โอ้ ก็คนคนเดียวกันนี่แหละ
แต่บางคนไม่เรียกภรรยาบางคนเรียกเมียที่พูดกันเดี๋ยวบ้านภรรยาผมภรรยาผมไปเจอที่บ้านเมียเมีย
อ๋อ ก็เลยรีบพูดพูดควบไปอ๋อ
พูดสองอย่างการเขาค้านกันเขาค้าน
เอาคนนั้นอ๋อครับ
การป้องกันตัว
แหมฉลาดฉลาด
ก็เรียกว่าถามภรรยาบอกว่าข้าวมีเท่าไหร่ภรรยาบอกว่า ถ้าหุงได้หม้อเดียว
อ๋อ
ถ้าว่าถ้าต้มได้สองวันถ้าหุงได้วันเดียวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเลยตัดสินใจบอกเอางี้ก็แล้วกัน เรากินวันนี้หมดถ้าต้มพวกนี้กินหมดก็ต้องตาย
อ๋อ
ถ้าหุงยังไงกินข้าวสวยตายดีกว่า
อ๋อ
สั่งเมียหุงข้าว พอเมียหุงเสร็จเริ่มจะเจี๊ยะทำท่าจะยังไม่ทันเข้าครัวนะเขาบอกว่าเสร็จแล้วกับข้าวก็เสร็จข้าวก็เสร็จ
ครับ
พระยืนปั๊บหน้าบ้าน
เสร็จเลยนี่แหละ
ท่านได้คิดในใจว่าชาติก่อนเราคงทำบุญไม่น้อยมันจึงอด
อ๋อ
ชาตินี้ถ้าเราใส่บาตรเราไม่ใส่บาตรวันนี้วันนี้มีชีวิต แต่พรุ่งนี้ก็ตาย
ครับ
ถ้าใส่บาตรวันนี้ข้ามหมดตายวันนี้ตายเพราะกำลังบุญใส่บาตรดีกว่า
โอ้
ได้ตัดสินใจกันห้าคนตัวท่านภรรยากับลูกชายลูกสะใภ้กับนายทาสนะ
อ๋อ
ร่วมกันไปใส่บาตรพระพุทธเจ้า พอใส่บาตรเสร็จก็อธิษฐานว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วผมผมผมเห็นตามนั้นเลยครับ
อ๋อ
แล้วต่อไปอธิษฐานต่อว่า ผมจะเกิดชาติใดเช่นใดขอเป็นพ่อบ้านทุกชาติแกไม่ยอมเป็นผู้หญิง
อ๋อ
แม่บ้านบอกฉันเกิดทุกชาติทุกชาติแต่การต้องการเกิดอยู่ขอเป็นเมียคนนี้ต่อทุกชาติผูกขาด
โอ้ โอ้
ลูกชายขอเป็นลูกทุกชาติ ลูกสะใภ้ขอเป็นลูกสะใภ้ทุกชาติอีตาบุญบอกขอเป็นทาสทุกชาติ
โอ้โห
แต่ แจ๋วเหมือนกัน
ใจใจถึงยังไง
บ้านนี้ก็มีสัจจะนะ
โอ้โหหายาก
แล้วก็เป็นว่ากลับเข้ามาบ้าน พอตอนบ่ายๆหิวแล้ว
อ้าวเลยสิ
ต้องใจบุญ
นึกว่าจะใจบุญขนาดไหนยังไม่
อ่าก็ยังใจบุญอยู่หิวน้อยขมแมวขมแมวไม่มีแรงแล้ว
อ๋อ
ถามมันยาบอกยายเอ้ย
อืม
ให้ข้าวติดติดก้นหม้อเม็ดสองเม็ดมันมีไหม
โอ้
เอางี้ก็แล้วกันนะเอาน้ำไปกรอกๆเขามันกลิ่นข้าวมาดื่มสักหน่อยเถอะมันจะตายก็ไม่ว่าหรอก
โห เขาเรียกเศรษฐีกลิ่นนะ
ไอ้ก็ยายก็สงสารยายก็หิวใช่ไหมต่างคนก็ต่างหิวไม่ได้กินกันเลย
อ๋อ ครับ
ถ้ายายก็เข้าไปในครัวดูจะเอาน้ำไปใส่หม้อ
ครับครับ
ไปล้างล้างหม้อน้ำล้างหม้อ พอไปถึงเข้าบ้านเข้าในครัวเปิดฝาหม้อข้าวเต็มปรีข้าวสุกร้อนจึงเหมือนหุงใหม่
โอ้
เปิดหม้อแกงแกงเต็มเปิดหม้อต้มต้มเต็มเปิดหม้อผัดผัดเต็ม
โอ้โห
มันเต็มไปทุกอย่างอาหารทุกอย่างที่เคยทำภาชนะมันเต็มหมด